สอบถามค่ะกรณีนั่งสมาธิแล้วลมหายใจหยุดพองยุบพองนิ่งไปแต่เรียกสติกำหนด ยุบพองอีกไหมอีกไหมคะ หยุดเลยครับแล้วก็เริ่มหายใจใหม่ปรับลมหายใจลิ้นปี่ลิ้นปี่เป็นหลักเป็นตัวเคลียร์ตัวพัก นะครับคุณเหนื่อยคุณอะไรคุณล้าคุณอะไรมาอยู่ที่ลิ้นปี่ถ้าพองหนอยุบหนอที่ท้องเนี่ยคุณ คุณมันนิดเดียวบางทีมันตึงมันแข็ง มันกดมันเครียดมันหายไม่พองไม่ยุบคุณมาที่นี่เลย หายใจเข้าหายใจออกเอาเปลี่ยนเปลี่ยนจากพองหนอยุบหนอมาอานาปานสติพูดง่ายๆดูลมหายใจเข้าออกพัก เนี่ยคุณหายใจเข้าหายใจแค่นี้ครับไม่ว่าจะยืนเดินนั่งคุณก็ มาพักที่เนี่ย พักลมหายใจสัก สามสี่คาบลมแล้วก็เริ่มต้นใหม่ ถ้าคุณเข้าใจคำว่าคาบลมวันนี้นะ คุณจะพักได้สบายเลยนะครับคุณกลับมาพักที่อานาปานสติแค่นั้นเอง